มาเว้าถึงข้าวนาหว่านแถวภาคอีสานหรือข้าวนาผายแถวภาคอีสานนะครับ ผมไปเห็นคลิปหนึ่งนะครับ ผมว่าลาวบ่ทันเข้าใจอีหลีละนะครับ ผมไปเห็นคลิป ลาวเฮ็ดมาคลิปสองคลิปสามคลิปบ่ละนะครับ ผมว่าลาวบ่ทันเข้าใจดอกนะครับ ลาวบ่ทันเข้าใจการแตกกอของข้าว การตัดข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ผมก็บ่เก่งดอกครับ แต่ว่าผมพออธิบายได้นะครับ คือนาแถวภาคอีสานเฮาเนี่ยนะครับ มันกำหนดน้ำ คือนาภาคกลางบ่ได้ ส่วนมากเนาะครับ ส่วนมากเนี่ย พื้นที่ส่วนมากมันกำหนดน้ำเข้าน้ำออก คือจั่งแถวภาคกลางบ่ได้ เฮาบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับเขาเจ้าเนาะครับ การแตกกอของข้าวนะครับ การแตกกอของข้าวนี่ ถ้าเฮาหว่านนะครับ ถ้าเฮาหว่านแห้งหรือหว่านเป็นขี้ตมเนี่ย ถ้าข้าวเฮาเกิดมาประมาณเคิ่งศอกหรือคาศอกนะครับ ถ้าผู้ใดเอาน้ำไปใส่เอาไปขังเนี่ย ขังจนว่าเคิ่งต้นมันเนี่ย ส่วนมากมันสิบ่แผ่นะครับ มันสิตายก่อนนะครับ มันสิเปื่อยตายนะครับ ถ้าข้าวยังบ่แก่เนาะครับ ส่วนมากเพิ่นหว่านแล้ว เพิ่นสิปล่อยให้มันแตกกอก่อนนะครับ เพิ่นสิปล่อยให้มันใหญ่ มันแตกกอ มันแก่นะครับ น้ำโพจูอิกิเต็มที่ก็บ่เกิน 3 ข้อมือนะครับ เพิ่นสิเอาไว้นะครับ เพื่อให้มันแก่ ให้มันแตกกอนะครับ มันบ่แม่นบัวนะครับ มันบ่แม่นบัว พอสิอยู่น้ำเลิกแล้วก็พ้นขึ้นไปได้นะครับ การแตกกอของข้าวเนี่ยก็คือ ถ้ามันแห้งมันก็แตก ถ้ามันน้ำเอาเจาะไอ้แจ๊ะมันก็แตกนะครับ นี่คือการแตกกอของข้าวเด้อนะครับ ถ้าเฮาเอาน้ำไปใส่โดยที่ข้าวยังอ่อนอยู่ หรือข้าวยังบ่ทันแตกกอ มันก็เป็นไปบ่ได้ที่มันสิแตกกอนะครับ ถ้าเฮาเอาน้ำใส่หลายนะครับ ถ้าโพจูอิกินี่ก็ไคอยู่นะครับ การตัดข้าวคือกันนะครับ การตัดข้าวเนี่ย เพิ่นว่าเป็นหยังตัดข้าว ข้าวคือบ่แผ่ เพิ่นคือว่ามันแผ่ ข้าวคือบ่แผ่นะครับ หญ้าก็บ่ตายนะครับ การตัดข้าวนะครับ การตัดข้าวเนี่ย คือเพิ่นว่าหญ้ามันหลาย มันมีหลายปัจจัยนะครับ หลายคนหลายความคิดหลายหยังนี่ ผมบ่ก้าวก่ายเพิ่นเด้อนะครับ บางคนก็ตัดเพื่อเข้าใจว่ามันแตก บางคนก็ตัดว่าหญ้ามันตายนะครับ บางคนก็ตัดว่าฮวงมันสิใหญ่นะครับ ฮวงมันใหญ่ อันนั้นก็แล้วแต่เขาเจ้านะครับ แล้วแต่เขาเจ้า ผมบ่ก้าวล่วงนะครับ ผมบ่ไปปิดบังความคิดเพิ่นนะครับ มันต่างคนต่างคิดได้หลายปัจจัยนะครับ แต่ว่าผมเว้าถึงการตัดข้าวเนี่ย หนึ่ง ถ้าหญ้ามันหลายนะครับ เฮาตัดข้าวบ่หมายถึงว่าหญ้ามันสิตายหมดเด้ครับ คือเฮาตัดให้หญ้ามันเบาบางลง ความหมายก็คือเฮาตัดปุ๊บนะครับ มันบ่เกินคืนหนึ่ง ข้าวมันสิคาข้อมือแล้วครับ สองคืนสามคืนมันก็ คือข้าวมันสิสูงกว่า มันสิป่งไวกว่าหญ้านะครับ ถ้า บางคนเนี่ยเขาเจ้าตัดปุ๊บแม่นบ่ เขาเจ้ามีน้ำนะครับ เขาเจ้าตัดปุ๊บ หญ้ามันอยู่ระดับน้ำจั่งซี้ เขาเจ้าก็เอาน้ำมาใส่นะครับ เอาน้ำมาใส่ให้มันท่วมหญ้านะครับ ท่วมหญ้าแล้วบางทีหญ้ามันก็เปื่อยตายของมันนะครับ แล้วก็หญ้ามันสิเบาบางลงนะครับ บางคนก็ตัดช่วงที่ข้าวแผ่แล้วนะครับ บางคนก็ตัดช่วงที่ข้าวบ่ทันได้แผ่นะครับ ถ้าข้าวแผ่แล้วนะครับ เม็ดหนึ่งมันอาจสิสี่ห้าเงี่ยงนะครับ มันก็อาจสิ เฮาตัดแล้ว มันก็โป่ง บางทีมันก็บ่โป่งหมดนะครับ บางผู้มันโป่งสามสี่นะครับ บางทีมันก็ตาย มันก็แล้วแต่นะครับ บ่แม่นว่าตัดแล้วหญ้ามันตาย คือเจ้าคิดนะครับ มันบ่แม่นนะครับ เพิ่นให้หญ้ามันเบาบางลงนะครับ ให้หญ้ามันเบาลง เบาบางลง แล้วก็เฮาสิมีวิธีจำกัด กำจัดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดไปนะครับ อันนี้คือการตัดข้าวนะครับ ตัดข้าว บางทีบางคนเพิ่นก็คิดว่ามันแผ่นะครับ อันนั้นผมก็บ่ได้คิด แต่ว่าเฮาตัดเนี่ย ส่วนมากเพิ่นตัดเพื่อให้หญ้าเบาบางลงนะครับ อันแผ่บ่แผ่นั่นผมบ่รู้เด้อ อันว่าตัดแผ่หรือบ่แผ่นั่น <laughs> ผมบ่รู้นะครับ บางคนก็คิดว่ามันฮวงใหญ่นะครับ มันฮวงใหญ่ ฮวงหนา ฮวงงาม ฮวงยาวนะครับ เม็ดได้น้ำหนักนะครับ อันนั้นก็เป็นสิทธิของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นสิคิดได้ ผมก็ว่ามันก็มีส่วนนะครับ มีส่วนหลายๆ ที่ให้ข้าวเม็ดใหญ่ มีน้ำหนัก ฮวงยาวนะครับ อันนี้ผมได้เห็นคลิปเพิ่นเนาะครับ เพิ่นว่าไสอยู่ไส มันคือบ่ตาย หญ้าก็บ่ตาย ข้าวก็บ่แผ่นะครับ เพิ่นไปเว้าแบบลักษณะนี้มันก็บ่ถูกต้องนะครับ ผมว่ามันบ่ถูกต้องเนาะ เจ้าก็เฮ็ดไป เจ้าก็ศึกษาไป ให้เจ้าไปทำความเข้าใจก่อนว่าข้าวแตกกอมันเป็นคือผมเว้ามาบ่นะครับ แล้วก็ผมได้ยินเจ้าว่าเพิ่นตั๋วเจ้าจั่งซั้นจั่งซี้ ไปเบิ่งอยู่ในคลิปอันนั้นอันนี้นะครับ ตั๋วกัน เว้าความจริงกันโลดว่าซั่นว่า โอ้ เจ้าก็ไปศึกษาเองนะครับ เจ้าไปศึกษาไปเรียนรู้ใหม่เบิ่งดูว่ามันคือคำผมเว้าบ่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่รับชมจนจบนะครับ